Check, check, check this out.
สวัสดีครับ ฝากกดติดตามเพจอ้นใหญ่เมืองเหน่อฟาร์มด้วยนะครับ ฟาร์มอ้นจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆ เรื่องราวดีๆในการอัปเดตข้อมูลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของเรื่องในการเลี้ยงอ้น การผสมพันธุ์ ข้อมูลของการซื้อขายนะครับ ของทางช่องเรา สามารถกดติดตามได้ที่ใต้ลิงก์ ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ก็สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง ถ้าเราจะซื้อลูกอ้นเนี่ย เราต้องดูอะไรบ้างนะครับ ก็มาอันดับแรกนะครับ ให้เราดูที่ลูกอ้นเนี่ยที่อ้นเนี่ยที่เราจะซื้อนะครับ ว่าเป็นอ้นเพาะหรืออ้นป่านะครับ มันขึ้นอยู่กับจุดประสงค์เรานะครับ อ้นป่าเนี่ยราคาจะถูกกว่าอ้นเพาะนะครับ อ้นเพาะคือยังไง อ้นเพาะก็คืออ้นที่ มีคือฟาร์มได้เพาะลูกออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีทำให้เชื่อง ทำให้เชื่องอุ้มได้อะไรได้นะครับ มันจะนิ่งมาแล้วครับ ส่วนอ้นที่เป็นพ่อแม่เป็นอ้นป่าอย่างเงี้ย หรือพ่อแม่เป็นอ้นป่า ลูกมันจะยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ หรือไม่ถ้านิ่งก็คือเรารักลูกมันมาตั้งแต่เล็กๆ เอามาป้อนนมอย่างเงี้ย คือมัน อย่างนี้มันก็นิ่งนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นแบบให้แม่ป้าเลี้ยงมาอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่นิ่งนะครับ มันจะดุ แล้วก็เรื่องราคา อ้นเพาะเนี่ยจะราคาสูงกว่าอ้นป่านะครับ แล้วก็ที่มีมือใหม่หลายๆคนนะครับ ที่เวลาซื้อไป แล้วบอกว่าทำไมอ้นดุจังดุจังดุจังอะไรครับ แล้วบอกว่าซื้อมาราคาเท่านี้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เพราะว่าไปซื้อเหมือนแบบลูกอ้นป่ามาอะไรมาแบบนี้นะครับ เพราะว่าพวกอ้นป่าเนี่ยมันจะดุมากครับ ผมก็เคยเลี้ยงเหมือนกัน แต่ว่า ปีกว่านะครับ กว่าจะจับอุ้มได้ครับ โตแล้วนะ แต่ว่าขนาดจับอุ้มได้จริง แต่ว่าแบบอุ้มแบบไม่สนิทใจนะครับ แล้วก็อะไรว่าผมจะพูดอะไร ผมลืมไปแล้ว ผมข้ามไปก่อนครับ เดี๋ยวถ้านึกออกก็เดี๋ยววนกลับมาใหม่ เรื่องราคานะครับ ราคาอ้นเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,500 4,000 5,000 ขึ้นไปนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนน้ำหนักมาตรฐานของพ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 3 โล 4 โล 3-4 โลเนี่ยก็คือ มาตรฐานนะครับ ถ้า 4 โลนี่ก็ถือว่าเริ่มใหญ่แล้วครับ ถ้า 5 โลนี่ก็คือใหญ่แล้ว แต่ว่า มันก็ ไม่ใช่ทุกตัวที่จะขึ้นไปได้นะครับ 5 โลอ่ะ แล้วก็ 6 โลนี่น้อยมากครับ 6 โล 7 โลนี่แบบแทบจะไม่มี แทบจะไม่เห็นกันเลย แต่ว่า 6 โลนี่ยังเจอกันบ้างนะครับ ผมก็ยังเคยเจอบ้างที่ฟาร์ม แต่ส่วนใหญ่จะเป็น 5 กับ 4 มากกว่านะครับ ส่วนถ้าจะลงไป 3 นั่นก็คือแบบเวลาหลังเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะลงไป แล้วก็ไอ้อ้นป่านะครับอ้นป่า นะตัวมันจะไม่ใหญ่มากนะครับบางทีถ้าว่า พ่อแม่พันธุ์เนี่ยเป็นพ่อแม่พันธุ์เป็นสายพันธุ์อ้นใหญ่นะครับแต่ว่าตัวเล็กทำให้บางคนเข้าใจผิดนะครับว่าเป็นอ้นกลางแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับมันคืออ้นใหญ่แต่เพียงว่ามัน ด้วยการกินอาหารที่ไม่สมบูรณ์นะครับก็คือมันเลยทำให้เขาโครงสร้างเล็กอะไรเล็กนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นที่ เหมือน ลูกออกมาบางทีเหมือนผสมได้ลูกออกมาลูกมันก็ยังแบบโครงสร้างไม่ใหญ่มากนะครับไม่เหมือนพวกอ้นเพาะนะครับพวกอ้นเพาะเนี่ยเหมือนว่าเขาจะพัฒนาโครงสร้างพัฒนาเรื่องสีเรื่องความเชื่องทั้งสายพันธุ์อะไรมาแล้วนะครับมันก็จะทำให้ตัวใหญ่ นะครับ ก็อย่างที่ฟาร์มผมก็ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ระดับ4ขึ้นนะครับ ส่วนถ้าจะมีลงอาจจะมีลงไป3ปลายๆบ้างก็คือช่วงแบบหลังเลี้ยงลูกหลังอะไรพวกนี้ครับเพราะว่ามันจะหลังเลี้ยงลูกเลยมันจะสู้มันจะผอมนะครับ แล้วก็วิธีการส่งนะครับวิธีการส่งของทางฟาร์มนะครับ ให้เราควร คุยกับทางฟาร์มก่อนด้วยนะครับว่าการส่งเนี่ยถ้าตายระหว่างทางเนี่ยมีการเคลมไหมนะครับมีการคืนเงินไหมหรือว่าเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะครับ เพราะว่ามันเคยมีปัญหาบางคนเนี่ยแต่คือไม่ใช่ที่ฟาร์มผมนะเคยมีปัญหาแล้วเขาทักมาปรึกษานะครับ คือ ซื้อมาทั้งหมดอะ50,000 กว่าบาทนะครับแต่ว่าประมาณ50,000เกือบๆแล้วทีนี้ ตายระหว่างทางครับ ทางนี้ก็ไม่รับผิดชอบนะครับก็ อันนี้ก็ฝากไว้อีกเรื่องนะครับก็ให้เลือกดูฟาร์มดีๆครับให้คุยให้ชัดเจนนะครับว่าถ้าเกิดตายระหว่างการส่งเนี่ย เขาจะรับผิดชอบไหมนะครับให้เลือกฟาร์มดูดีๆหน่อยถ้าเรื่องนี้นะครับ แล้วก็วิธีการส่งนะครับ จะต้องเป็นรถแอร์เท่านั้นนะครับ แล้ว ยิ่งช่วงหน้าร้อนนี่ต้องเป็นแอร์เท่านั้น ไม่ว่าจะช่วงไหนอะเอางี้ดีกว่าไม่ว่าจะช่วงไหนนะครับต้องเป็นรถแอร์ แล้วก็ อ้นเนี่ยโดยปกติอ่ะเขาจะไม่ได้ส่งมาถึงหน้าบ้านนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะส่งแค่ภายในตัวอำเภอ ที่ลูกค้าอยู่นะครับ แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นรถส่งกับ ลูกค้าก็จะโทรนัดคุยจริงๆว่าจะรับในส่วนไหนของอำเภอแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นถนนเส้นหลักของอำเภอนั้นนะครับ แล้วก็ เรื่องการเก็บเงินนะครับส่วน ไม่ใช่ส่วนใหญ่แต่ต้องเป็น ผมใช้คำว่าแทบจะทั้งหมดดีกว่าครับแทบจะ 100% นะครับเป็นการเก็บต้องโอนเงินก่อนนะครับ จะไม่มีใครที่ว่าเก็บเงินปลายทางนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้ลูกค้าบางคนละกลัวนะครับแล้วไม่กล้าแบบไม่ไว้ใจไม่เชื่อใจกลัวโดนโกงอะไรแบบนี้นะครับ ก็ มันก็ต้องเข้าใจทางผู้ขายด้วยนะครับเพราะว่าถ้าผู้ขายส่งไปแล้วเกิดลูกค้าไม่รับขึ้นมาเงี้ยอ้นตีกลับมาตายขึ้นมาอะไรขึ้นมาเงี้ยแล้วมัน ค่าส่ง ผู้ขายก็ต้องออกแถมต้องมา เสี่ยงกับการที่อ้นวิ่งไปวิ่งกลับทำให้เสี่ยงกับการตายนะครับมันก็ ไม่โอเคนะครับแต่ผมก็เข้าใจว่าลูกค้าก็กลัวนะครับก็ ควรเช็คเครดิตให้ดีนะครับสำหรับฟาร์มนะครับ มันมีหลายๆฟาร์มนะครับที่ไว้ใจได้อะมันมีเยอะนะครับ ก็เช็คเครดิตเช็คอะไรดูดีๆครับ ก็ต่อไป มีอะไรอีกไหม ไอเรื่องอ้นดุอีกครับ บางทีเนี่ยเวลาเรา ถึงให้เป็นลูกเพาะก็จริงนะครับแต่ว่าบางทีมันก็จะมีบ้างนะครับแบบมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ได้บ่อยนะครับแต่ว่ามันก็มีโอกาสเกิดบ้างก็คือ อย่างตอนเนี้ยอยู่ที่ฟาร์มลูกอ้นเนี่ยสมมุติว่าลูกค้าสั่งซื้อลูกอ้นที่ผมไปนะครับก็คือลูกอ้น1คู่ แล้วตอนอยู่ที่ผมเนี่ยคือเชื่องปกติเลยแต่พอไปถึงมือลูกค้าปุ๊บอ้นเนี่ยกลับ ดุ ขึ้นมานะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ คือ1อ่ะเป็นเพราะเขาตื่นตกใจจากการเดินทางนะครับแล้วก็2ยังไม่คุ้นชินกับพื้นที่ใหม่นะครับก็ ให้เขาปรับตัวสักอาทิตย์หนึ่งครับแต่ส่วนใหญ่อ่ะมันจะอยู่แค่ประมาณ2วัน3วันเขาก็จะเลิกแล้วครับแต่ว่าที่ว่าเคยนานที่สุดก็มีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือ1อาทิตย์นะครับที่ว่านานสุดที่ว่ามีติดขู่นะ ถึงจะจับแบบอุ้มได้จนแบบไว้ใจอ่ะแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ2วัน3วันนะครับถ้าเกิดว่าเป็น แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นทุกตัวนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีบ้างนะครับที่ว่าเป็นแบบนี้บางทีลูกค้าตกใจนึกว่า เอาลูกอ้นเปล่าเอามาให้มันไม่ใช่นะครับก็คือลูกอ้นเพาะแล้วครับแต่ว่าเขาตกใจจากการเดินทางนะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ สำหรับ สิ่งที่ควรรู้มันจะมีอะไรไหม อีกเรื่องหนึ่ง อ้นยังกินน้ำได้ไหมนะครับผมตอบว่าได้เลยนะครับว่ากินได้นะครับเพราะว่ามันมี หลายๆคนชอบถามกันแล้วผมก็ไม่รู้จะ อะไรแต่เดี๋ยวผมทำคลิปไว้แล้วอะ ไปดูในคลิปที่ว่าที่ผมบอกว่า วิธีเลี้ยงนะครับหรือ ในนั้นก็จะมีที่ว่าผมพูดเกี่ยวกับการให้น้ำอยู่นะครับ ก็แล้วก็ไอ เรื่องราคา ผมพูดไม่ละเอียดนะเมื่อกี้เรื่องราคาถ้าเป็นลูกอ้นธรรมดาอ้นใหญ่ธรรมดาราคามันจะขึ้นอยู่ที่ว่า 3,500 4,000 5,000 ขึ้นนะครับแล้วแต่ที่ แล้วแต่โครงสร้างแล้วแต่ ความพอใจของผู้ขายกับผู้ซื้อนะครับว่าเขาจะตกลงกันเท่าไหร่ ก็ถ้าอย่าง การซื้อเนี่ยก็อยากจะแนะนำให้ซื้อพ่อแม่พันธุ์ อย่างน้อยพ่อแม่ลูกที่มีพ่อแม่พันธุ์ 3-4 โลขึ้นนะครับก็ จะดีกว่านะครับนอกจากว่าเราเล่นสีแล้วแบบพ่อแม่มันตัวเล็กแต่ว่าสีมันสวยมันก็ใช่อย่างนั้นก็ได้นะครับถึงพ่อแม่2 โลแต่ว่าสีออกมาสวยมากอย่างนี้มันก็แบบนั้นก็โอเค ได้นะครับแต่ว่าถ้าแบบเป็นสีปกติแต่ว่าพ่อ น้ำหนักพ่อแม่2 โลอย่างเงี้ยมันก็ผมแนะนำให้ไปซื้อ3 โลเพราะลูกพ่อแม่ 3-4 โลดีกว่านะครับ แล้วก็ราคาลูกอ้นใหญ่ธรรมดามันก็จะเป็น 3,500 4,000 5,000 อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าสำหรับใครที่ สนใจอ้นเผือกนะครับอ้นขาวตาดำอ้นขาวตาแดงนะครับมันแล้วก็มันจะมีพวก สีแปลกๆอ้นหน้าขาวหรือว่าอะไรพวกนั้นนะอ้นตัวสีออกทองๆนะครับ ถ้าพวกนี้ราคาจะสูงนะครับ อย่างคู่หนึ่งย่านมก็น่าจะอยู่ ผมว่า น่าจะประมาณ 50,000 นะครับน่าจะไม่หนีกันเท่าไหร่แต่ละฟาร์มบวกลบไม่น่าจะเท่าไหร่ครับ น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องอ้นเผือกนะครับ ไอ้อย่างเผือกตาแดงผสมเผือกตาแดงเนี่ย ถ้ามีคนถามมาว่าลูกมันออกมาเป็นขาวตาแดงไหม คือส่วนมากจะออกมาเป็นขาวตาแดงนะครับ ส่วนน้อยจริงๆที่ว่ามันจะออกมาเป็น ลูกสีธรรมดานะครับ คือเหมือนสายเลือดเขายังไม่นิ่งหรือว่าอะไรยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่เท่าที่ผมเห็นมาผมเพิ่งเคยเห็น อยู่ตัว2ตัวนะครับแต่ว่าไม่ใช่ที่ผมนะเป็นของฟาร์มที่รู้จักกันนะครับ มันก็ ที่ว่าเคยหลุดมานะแต่ที่ผมเห็นส่วนใหญ่หลายๆสิบตัวเนี้ยก็จะเป็นลูกออกมาเป็นขาวตาแดงหมดนะครับ ก็คลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ พูดนานแล้ว ก็สวัสดีครับ
Check, check, check this out.